สวัสดีครับวันนี้ บีวายดี เปิดตัวรถยนต์ MPV ไฟฟ้า 100%
M6
โดยเปิด 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น Extended แล้วก็รุ่น Dynamic นะครับ โดยราคาออกมาน่าสนใจมากนะครับ ไม่ถึงล้านนะครับ ซึ่งเป็นรถครอบครัวนะครับ ที่ บีวายดี จะนำเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยนะครับ รถยนต์ 3 แถวนะครับ 6 ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียด แล้วก็ไปชมดีไซน์หรือขุมกำลังต่างๆนะครับ
เสียงปรบมือต้อนรับคุณภพประธานวงศ์พรประภาค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตอธิบายรถคันนี้แบบเร็วๆนิดนึงก่อนเราไปถึงราคากันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับที่อยู่ข้างๆผมตอนนี้ก็คือเจ้า BYD M6 นี่เองเป็นรถ 100% ไฟฟ้านะครับ ก็ตอนแรกเลยเนี่ย คือท่านเห็นปุ๊บเนี่ยก็คงรู้แล้วว่าเป็น BYD นะครับ เพราะว่าเราได้เอาความเป็น กลุ่ม Ocean ของเราเข้ามาในการเอา Dragon Face Design นะครับ 3.0 เนี่ยเข้ามาก็ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับ ที่เห็นในหลาย ๆ รุ่นที่ออกมานะครับ เริ่มจากทางด้าน ไฟที่เป็นเราจัดมาเป็น Full LED นะครับ ทางด้านท้ายนะครับก็เป็นฟีเจอร์ที่ เห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็น BYD เราจะมี running light อยู่ข้างหลังนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ เป็น floating tail light อยู่นะครับ ก็เก็บความเป็นOcean Series ของเราไว้ได้อย่างเต็มตัวนะครับ ส่วน Mac ที่ได้มาเนี่ยเราจัดมาให้เป็น Full Alloy นะครับ 17 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยางกิตินะครับในรุ่นนี้ ส่วน dimension ของรถเนี่ยครับ ถ้าสังเกตดูจะเป็นรถคันที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ แล้วด้วย wheelbase ของเราที่มันกว้างมากๆเนี่ยทำให้พื้นที่ใช้สอยข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้รถของเราเนี่ยอยู่ที่โชว์รูมของเราทั่วประเทศก็เชิญทุกท่านเนี่ยเข้าไปดูได้ จริงๆเนี่ยเป็นอะไรที่เราอยากจะขายมากๆในก็คือเรื่อง space ของเราทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ รวมไปถึงทางข้างหลังด้วย เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเป็นรุ่นแรกของเราที่จะมีแถวที่ 3 เข้ามานะครับ ข้างในเนี่ยเราจะมีสองสีนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะครับ ก็ฟีเจอร์ทั้งหมดเนี่ยที่เป็นจุดเด่นของ BYD อย่างเช่นจอ อย่างเช่น เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเราได้จัดมาค่อนข้างเต็มนะครับ อันเนี้ยจะเป็นรุ่นแรกเลยที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็นรถสไตล์ MPV นะครับ แล้วก็จะเป็น Family Car ที่เราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยพาครอบครัวออกไปเที่ยว พาไปแคมปิ้งหรือทำอะไรที่ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ที่รถ ทางด้านรถไฟฟ้าเนี่ย provide ได้ V2L เราก็จัดมาให้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยลองเข้ามาดูตัวรถของเรานะครับ ก็ seating เนี่ยมีทั้งหมดก็จะเป็น 222 ทั้ง 3 row นะครับ ด้วย seat ข้างหน้าเนี่ยเราก็จะเป็น fully adjustable เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทางด้านฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็น six way นะครับ แล้วก็ฝั่งที่นั่งจะเป็น four way นะครับ เบาะคู่หน้าทั้งคู่เนี่ยจะเป็น ventilated seat ด้วยนะครับ สามารถปรับได้จากตรงจอมัลติมีเดียของเราตรงกลางนะครับ ด้วย แถวที่ 2 ของเราเนี่ยความที่น่าสนใจของคันนี้ของเราจะทำเป็น captain seat นะครับ เอนได้ค่อนข้างเยอะเลย ก็อยากจะให้เข้ามาลองนะครับ ก็ค่อนข้างสบายเลย อันนี้ก็เป็นรถที่มีแถว 2 ที่ space ค่อนข้างใหญ่นะครับ ด้วยเหมือนที่ผมบอกไปด้วย wheelbase ของเราที่ค่อนข้างกว้างเนี่ย ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่เราอยากจะให้ทุกท่านเข้ามาลองนะครับ Panoramic Sunroof นะครับ อันนี้เรามาแล้วก็พร้อมกับตัวเฉดด้วยนะครับ ก็จะมี ม่านที่เปิดปิดได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ข้างหน้านะครับ Multifunction ที่มีใน BYD ทุกๆ รุ่นเนี่ยเราก็ได้จัดเข้ามานะครับ สิ่งความอำนวยความสะดวกทั้งหลายแหล่เนี่ยก็มาอยู่ที่ Multifunction Steering Wheel ของเราที่เห็น ในทุกๆรุ่นของเรานะครับ จอกลางนะครับ เราให้มาไซส์ 12.8 นิ้วนะครับ เป็น Signature ของเราก็เป็น rotating touchscreen นะครับ ที่มีอยู่ฟีเจอร์อยู่ทุกรุ่นทุกๆรุ่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็มีมาให้ด้วยนะครับ เราก็ยังเก็บ physical button ไว้ในสิ่งที่ หลาย ๆ ท่านเนี่ยใช้บ่อย ๆ อย่างเช่นเปิดปิดแอร์นะครับ การปรับโหมดการขับเนี่ย physical button เราก็ยังเก็บไว้เป็น cluster ตรงกลางอยู่ใกล้ ๆ เกียร์นะครับ เพื่อความสะดวกสบายสำหรับทุกท่านนะครับ บางทีเรามีจอตรงกลางเนี่ยเราทำหลาย ๆ อย่างได้เนี่ยแต่ว่าเรายังเชื่อว่า physical button เป็นอะไรที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อำนวยความสะดวกได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วน Tailgate ของเราเนี่ยก็เป็น fully automatic นะครับ เป็นไฟฟ้า อันนี้ไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เราแถมมาให้ด้วย Trunk space ของเราที่ได้บอกไปเนี่ยมีความจุค่อนข้างเยอะนะครับ เกือบจะ 600 ลิตรนะครับ 500 580 โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็คือเวลาเราพับ แถว 3 ลงไปนะครับ สามารถทำได้ด้วย ทุกอย่างพวกมัลติมีเดียเนี่ยก็มาทั้ง Apple แล้วก็ Android Ready นะครับ สามารถ connect ทั้งแอปต่างๆ ของท่านเนี่ยเข้ามาอยู่ในจอกลางได้เลยนะครับ ฟีเจอร์นี้ก็เช่นกันเรามีทั้งทุกรุ่นของ BYD เนี่ยเรามาด้วยฟีเจอร์นี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนวันนี้นะครับที่เราจะทำการเปิดตัวเนี่ยมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนรุ่นแรกของเราคือรุ่น Extended นะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่มาพร้อมกับแบต 71.8 กิโลวัตต์นะครับ สามารถวิ่งได้ 530 กิโลนะครับ ตัว maximum power เนี่ยอยู่ 150 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็torque อยู่ที่ 310 นะครับ มาเป็นตัวที่ 2 ที่เราจะเปิดตัวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Dynamic หรือว่า Standard Range ที่เรา คุ้นเคยกันอยู่นะครับ ตัวนี้จะมีแบตที่เล็กลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ถึงกับเล็กนะครับ อันนี้มีไซส์อยู่ที่ 55.4 กิโลวัตต์ นะครับ range การวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 420 นะครับ แล้วก็ maximum power เนี่ยเรา limit ไว้อยู่ที่ 120 นะครับ torque เท่าเดิมเลย การรับไฟนะครับ AC ได้ 7 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ทางด้าน DC เนี่ยเราขึ้นไปได้ถึง 115 กิโลวัตต์ในตัว Extended นะครับ V2L เมื่อกี้ผม แจ้งไปแล้วว่าเราให้ความสำคัญกับ การเป็น Family มาก ๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น V2L ready นะครับ ถ้า ท่านเห็นเนี่ยก็ตรงนี้ วงดนตรีของเราแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดในนี้วันนี้เราก็ได้ดึงออกมาจากตัวรถทั้งหมดนะครับ สีนะครับที่เราจะมีในตัว Dynamic ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 สีก็คือสีดำทางนู้นนะครับ แล้วก็สีขาวที่อยู่ข้างๆผมนี้ ทางด้าน Extended เราจะมีเพิ่มขึ้นมาอีก 2 สีด้วยกันนะครับ จะมีสีน้ำเงินเพิ่มเข้ามาแล้วก็สีเทานะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลา อันควรนะครับที่พี่ๆน่าจะ รอกันอยู่ราคาของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเชิญมาลุ้นด้วยกัน
เอาเลยค่ะ และสำหรับราคาจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับรุ่น Dynamic นะครับ เราเริ่มที่ 829,900 บาทครับ แล้วก็ตัว Extended นะครับ อยู่ราคาอยู่ที่ 929,900 บาทครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะทุกท่านค่ะ ให้กับราคาและการเปิดตัวของเราในครั้งนี้ค่ะ ให้กับตลาดรถยนต์กันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนมากันติดๆเลย
ทางด้าน สายต่อ Portable ก็ให้มานะครับ ประกันชั้นหนึ่ง ค่าจดทะเบียนแล้วก็มี 24 hours ไอ้ roadside assistance นะครับ แล้วก็อันนี้เช่นเดียวกับรุ่นอื่นๆของเราเราได้มีการแถ ทีมด้วยนะครับ
เย้ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ บรรยากาศของเราเนื่องจากว่าเป็นบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองนะคะ So ladies and gentlemen, today we honor by the General Manager of BYD Asia Pacific Auto Sales Division. So please welcome Mr. Liu Xueliang. Please welcome.
สวัสดีครับ，尊敬的各位来宾，亲爱的媒体朋友们，亲爱的网友们，比亚迪在泰国所有的经销商合作伙伴们，大家下午好。
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เพื่อนๆสื่อมวลชนทั้งหลาย ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานสำหรับวันนี้
欢迎你们来到比亚迪又一款全新车型 M6 在泰国发布会现场。我是比亚迪亚太地区销售负责人刘学亮，欢迎你们。
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเปิดตัวรุ่นใหม่ของ BYD BYD M6 สำหรับวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับอีกครั้ง
2年前，我们也是在这里将比亚迪最受欢迎的 A 头3带到了泰国。
2 ปีที่แล้วอยู่ที่เมืองไทยที่เดียวกันนะคะ BYD ได้นำรุ่นนิยมของ BYD รุ่น Atto 3 เข้ามาในตลาดไทย
一经上市，得到了广大媒体朋友的关注，和经销商合作伙伴们一起，今天我们在泰国已经建成了117个销售网点。
เพื่อให้ความรู้สึกแล้วก็เพื่อให้บริการที่ดีให้กับผู้บริโภคชาวไทย BYD ได้ร่วมมือกับดีลเลอร์ทั้งหลายที่อยู่ในภูมิภาคตลาดไทย เสริมสร้างโชว์รูม BYD 117 แห่งอยู่ในที่นี่
再过几个月，比亚迪的销售网点将遍及泰77个府。
อีกไม่กี่เดือน BYD Showroom จะควบคุมไปถึงทุกโซน 77 จังหวัดของเมืองไทย
在所有经销商合作伙伴的努力下，媒体朋友们的支持下，今天已经有累计5万台比亚迪的新能源汽车行走在泰国的大街小巷。
ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริโภคชาวไทย รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน BYD ณ ตอนนี้ได้ส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานใหม่ให้แก่ผู้บริโภคชาวไทยมากกว่า 50,000 คัน
5万台，5万台车主，5万个家庭，5万份对比亚迪的支持和信任。
50,000 คันนี้ไม่เพียงเป็นตัวเลข ก็เป็น 50,000 ครอบครัว รวมถึงรถยนต์ 50,000 คัน แล้วก็มีน้ำใจ แล้วก็มีสิ่งที่ BYD ให้ความสำคัญ
5万名消费者朋友们用实际行动助力泰国新能源汽车的产业发展。
เจ้าของรถ 50,000 คน 50,000 คนนี้ได้ใช้ปฏิบัติของเขาได้โชว์ให้เราเห็นว่าเขาได้สนับสนุนกับการใช้งานของรถยนต์ไฟฟ้าที่เมืองไทย
5万个家庭，为了更好的服务广大泰国消费者们的需求，比亚迪用了16个月的时间，在东部经济走廊落成了我们乘用车生产基地。
เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคชาวไทยทั้งหลาย BYD ใช้เวลา 16 เดือนในการสร้างโรงงานแห่งแรกอยู่ในภูมิภาค EEC ของเมืองไทย
就在今年的7月4日，比亚迪的第一款泰国生产的纯电动汽车海豚正式下线。
ในวันที่ 4 เดือนกรกฎาคม รถยนต์นั่งส่วนบุคคลของ BYD คันแรก ซึ่งเป็น BYD Dolphin ได้ออฟไลน์อยู่ที่โรงงานแห่งนี้
这款车型，这部车也是比亚迪累计生产新能源汽车的第800万台。
BYD Dolphin คันนี้ก็เป็นคันที่ 8 ล้านของ BYD ในเครือของ BYD ที่เป็นคันที่ 8 ล้านของรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานใหม่
我们非常幸运的让公司总裁王总亲临现场，为我们的第800万台车主、第一台泰国生产海豚车主泰国皇太后基金会进行了交付。
เราก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เชิญ chairman ของเรา ซึ่งเป็น chairman หวังชวนฝูของ BYD Group เข้ามาส่งมอบคันที่มีความหมายคันที่ 8 ล้าน ก็เป็นคันแรกของ BYD ที่ผลิตในเมืองไทย ซึ่งส่งมอบคันนี้ให้แก่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวง ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโลกที่มีหลายๆสิ่งที่ยังไม่แน่นอน
汽车产业更是迎来了百年变革的关键转折点。
ซึ่งอุตสาหกรรมยานยนต์ก็มาถึงยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงนับร้อยปี
我们欣喜地看到，在泰国过去的5年里，新能源汽车的增长率达到了25%。
ผมดีใจที่ได้เห็นว่าการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าพลังงานใหม่อยู่ที่เมืองไทยที่ผ่านมา 5 ปีได้เติบโตอย่าง 25%
在广大朋友们的支持鼓励下，在过去的1到8月份里，比亚迪的纯电动汽车占据了泰国纯电动汽车销售的43%。
ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคชาวไทยทำให้ บีวายดี ในเดือน 1 ถึงเดือน 8 ปี 2024 มีสัดส่วน Market Share 43% ของรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานใหม่ที่เมืองไทย
这些数据的背后，让我们有充分的理由、充分的信心，相信泰国一定会实现3030的宏伟计划。
ตัวเลขเหล่านี้ทำให้ บีวายดี มีความมั่นใจให้เห็นว่ารัฐบาลไทยสามารถทำให้แพลน 31 30 สำเร็จในเร็วๆนี้
在过去的2年里，我和我的团队去了泰国的77个府。
ที่ผ่านมา 2 ปี ผมเองกับทีมผมได้เดินทางไปยังเมืองไทยทั่ว 77 จังหวัด
和无数的泰国消费者们进行了面对面的交流。
ได้มีคุยกับผู้บริโภคชาวไทยหลายท่าน
车型就是为我们家庭的智能空间所打造。
รุ่นนี้ MPV M6 ของ BYD สามารถเป็นรถใช้ครอบครัว
比亚迪的 M6 从中国香港出发，途经印度尼西亚，今天正式来到泰国。
BYD M6 รุ่นนี้เดินทางจากฮ่องกงไปยังอินโดนีเซีย วันนี้มาถึงเมืองไทยอย่างเป็นทางการ
我相信这款车型的到来，一定会丰富我们所有泰国的家庭。
ผมเชื่อว่ารุ่น MPV รุ่นนี้เข้ามาถึงตลาดไทย สามารถทำให้ผู้บริโภคชาวไทยมีทางเลือกหลากหลาย
一定会让更多的泰国消费者朋友们通过比亚迪的电动车感受到智能的不一样。
ผมก็เชื่อว่าสำหรับรุ่น MPV รุ่นนี้ก็สามารถทำให้เรามีชีวิตรูปแบบใหม่ในการใช้งานทั่ววัน
比亚迪会继续携手我们的经销商合作伙伴，持续的将更多的车型和产品带到这里来。
BYD สัญญาว่าจะร่วมมือกับดีลเลอร์ทั้งหลาย แล้วก็พาร์ทเนอร์ทั้งหลายได้นำ Product รุ่นใหม่ๆเข้ามาในตลาดไทย
我们一定会遵守承诺，让所有的泰国消费者们都能够在比亚迪的新能源汽车家族当中选中你们合适的终身伴侣。
BYD ก็สัญญาว่าเราจะนำผลิตภัณฑ์หลากหลายที่ตอบโจทย์การใช้งานความต้องการของผู้บริโภคชาวไทยทั้งหลาย ผมเชื่อว่าผู้บริโภคชาวไทยสามารถเลือกรุ่นใดรุ่นหนึ่งอยู่ในครอบครัว BYD ที่ตอบโจทย์การใช้งาน
我们有信心，有决心和在座的所有消费者朋友们一道，助力泰国新能源汽车产业的绿色发展。
BYD มีความมั่นใจร่วมมือกับทุกท่านที่มาร่วมงานสำหรับวันนี้ เพื่อเสริมสร้างการพัฒนาของอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
履行，比亚迪用技术创新为我们赖以生存的地球家园带动可持续发展的空间。
BYD ก็สัญญาว่า BYD จะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เอามาสู่ตลาดเมืองไทย แล้วก็สามารถเสริมสร้างชีวิตแบบสวยงามให้กับผู้บริโภคชาวไทย
比亚迪第一款全新 MPV 车型 M6 今天正式发布。
วันนี้ BYD รุ่น MPV รุ่นแรกเข้ามาตลาดไทยอย่างเป็นทางการ
比亚迪 M6 今天在泰国市场正式开始交付。
วันนี้ BYD M6 สามารถส่งมอบได้อยู่ที่เมืองไทยอย่างเป็นทางการ
欢迎所有的泰国消费者朋友们来到比亚迪117家销售网点，迎接你们全新的家庭伴侣 M6 回家。
เพื่อนๆสื่อมวลชน แล้วก็ผู้บริโภคชาวไทยทั้งหลาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม 117 แห่งของ BYD ทั่วประเทศไทย เพื่อรับน้องใหม่ M6 กลับบ้านค่ะ
Thank you.